เปิดลิสต์สาวในวงการแจ้งเกิดจากรายการ เดอะวอยซ์ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเวทีที่สร้างคนให้เป็นที่รู้จักในสังคมได้เป็นอย่างดีสำหรับเวที เดอะวอยซ์ ที่สร้างคนที่มีคุณภาพเข้าสู่วงการ ซึ่งวันนี้เจ๊เธอจะพาทุกคนไปส่องคนในวงการบันเทิงที่แจ้งเกิดจากรายการ เดอะวอยซ์ เริ่มต้นกันที่นางงามขวัญใจมหาชนอย่างอิงฟ้าวราหะ ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีคุณภาพในงานวงการบันเทิง โดยสาวอิงฟ้านะคะมาจาก เดอะวอยซ์ สองพันสิบแปด โดยทีมโค้ชโจอี้บอย และตอนนี้สาวอิงฟ้าเริ่มมาเอาดีด้านการแสดงมากขึ้น ที่สำคัญเล่นบทไหนก็เปรี้ยงทุกบท ค่ะมาที่นักร้องสาววีวิโอเลตค่ะ สาวสวยเสียงเสน่ห์จาก เดอะวอยซ์ ซีซั่นสอง ถึงแม้ว่าจะตกรอบ น็อกเอาท์ แต่เจ้าตัวก็ประสบความสำเร็จในด้านอาชีพนักร้อง เพราะออกเพลงอะไรมาก็ติดหู แถมกระแสก็ดีเกินคาด ทำให้มีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ ปิดท้ายกันที่นักร้องสาวโบกี้ไลอ้อน สาวน้อยเสียงพลังที่มีความเอกลักษณ์ จาก เดอะวอยซ์ ซีซั่นสี่ ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากทางด้านการร้องเพลง ซึ่งโบกี้นะคะเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง ร้องเพลงเก่ง แต่งเพลงเลิศ ทำให้เจ้าตัวปล่อยเพลงอะไรมา ก็เป็นไวรัลคนพูดถึงตลอด